ขอบคุณท่านประธานครับ พลอากาศตรีนายแพทย์ เฉลิมชัย เครืองาม สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับด้วยคำขอบคุณท่านผู้อภิปรายทุกท่าน ต้องขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า มาตรา ยี่สิบห้าเนี่ยเป็นมาตราที่ กรรมาธิการเนี่ยมีการ เจรจาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากมาตราหนึ่ง ไม่ต่างจากมาตรา ยี่สิบสี่ ที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี้ มาตรา ยี่สิบสี่ นี้ว่าด้วยเรื่องห้ามขายให้กับใคร มาตรา ยี่สิบห้า นี้ว่าด้วยห้ามขาย ที่ใด เราไปดูในร่างเก่า ที่ ผ่านมาจากรัฐบาลผ่านไปที่สภาผู้แทนราษฎร เราก็พยายามที่จะหาเหตุผลว่า ร่างที่ผ่านมาจากสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ที่ท่านไปตัดในอนุ ในอนุ อนุห้า หก แล้วก็เจ็ด ด้วยเหตุผลใด เราก็พยายามถามผู้แทนจากกฤษฎีกาและหน่วยงานอื่น ให้ทำความเข้าใจให้เราให้ชัดเจน คำตอบที่ได้ตรงกันก็คือว่าผมขออนุญาตขออนุญาตทวนนิดหนึ่งครับมาตรามาตรา ยี่สิบห้า อนุห้าเนี่ยคือขายด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ อนุหกคือของเดิมนะครับร่างจากรัฐบาลนะครับคือเร่ขายในลักษณะ จูงใจให้บริโภคกระท่อมแล้วก็อนุ นี่ฮะ อนุห้าและอนุหก เราได้ข้อมูลว่าเหตุที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขา เขาตัดออกเนี่ยด้วยเหตุผล ด้วยเล็งเห็นว่าต้องการให้กระท่อมเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจ ต้องการให้มีการขายกันให้บูม ต้องการให้มีการเพาะมีการปลูกถึงขนาด สภาผู้แทนราษฎรเขาท่านก็ตัดออกไปนะจากเดิมเนี่ยร่างเดิมจากรัฐบาลนี่สามต้นเลยนะครับนะ พอมาสภาผู้แทนราษฎรสามต้นก็ไม่เอาก็คือเพาะหรือปลูกหนึ่งต้นก็ได้แสนต้นหมื่นต้นได้ทั้งนั้น ก็คือต้องการให้มี ภาวะของการบูมในเรื่องของเรียกว่ากระท่อม fever ก็ว่าได้ เราก็มาพิจารณาว่า คือเนื่องจากเราเนี่ยเล็งเห็นในเรื่องของการคุ้มครองสุขภาพของประชาชน ไม่แตกต่างไปจากการพยายามที่จะเอื้อให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ เอาข้อมูลมาดูครับกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงเกษตร มีการส่งออกเท่าไหร่ขายกระท่อมไปเท่าไหร่ ต่างประเทศสหรัฐอเมริกาที่ ในบางมลรัฐนี่ไม่ได้ว่าขายได้โดยเสรีนะครับ ในบางไม่ได้ทุกรัฐนะครับในบางรัฐนี่คือห้ามห้ามซื้อห้ามขายห้ามห้ามซื้อห้ามขาย ห้ามบริโภคด้วยซ้ำไป อเมริกาเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด เราเมื่อดูดูตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็มาคิดว่าถ้า พืชกระท่อมเนี่ย ในต่างประเทศซึ่งผู้ขายส่วนมากโดยหลักแล้วก็คืออินโดนีเซียเนี่ยมากที่สุด อเมริกาเป็นตลาดรับซื้อเข้ามามากที่สุด และเมืองไทยล่ะ เมืองไทยถ้าเราขาดสมดุลในเรื่องของการคุ้มครองสุขภาพและการบูมให้เป็นพืชเศรษฐกิจ ผมเตรียมความเห็นส่วนตัวผมก็บอกว่าหายนะนะ เพราะผมบอกแล้วว่ากระท่อมมันเพิ่งปลดออกจากพืชยาเสพติด เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับ แล้วมาตอนนี้เราบอกเราจะให้ปลูกเสรี ใช้เสรี บริโภคเสรี จะขายออนไลน์ จะขาย direct sale จะขายวิธีไหนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขายซุปเปอร์มาร์เก็ต ขายข้างทาง ขายได้ทุกที่ ขายในโรงเรียน ขายในห้างสรรพสินค้า ขายในมินิมาร์ท ผมว่ามันเร็วไปไหม เมืองไทยเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ พืชกระท่อม ผมบอกแล้วว่าด้วยข้อมูลทางการแพทย์นะมันยังเป็นเทาครับ ผมเอาวิชาชีพแพทย์ของผมเป็น เป็นหลักประกันเลย ผมเป็นแพทย์ด้านสมอง ผมรู้เอฟเฟกต์ของมัน แล้วก็ได้พูดคุยกับวิชาชีพเดียวกันหลายคนแล้ว แพทย์ที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็บอกเหมือนกันว่าด้วยความเป็นห่วงจริงๆ อายุ สิบแปด นี้ผมแพ้ไปแล้วไม่เป็นไร ผมไม่พูดถึง แต่มาถึงสถานที่ที่จะขายเนี่ย สิ่งที่กรรมาธิการเพิ่มขึ้นไปอิเล็กทรอนิกส์ ท่านสมาชิกกังขา เราก็มาถกกันว่าเอ๊ะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันเป็นการทำให้เศรษฐกิจหรือทำให้พืชกระท่อมนี่มันบูมจริงหรือเราเป็นการตัดช่องทางของผู้ค้ารายย่อย เกษตรกรรายย่อย พ่อค้ารายย่อย จริงหรือ เราพบดังนี้ครับว่า ตรงกันข้ามเลยครับท่านประธาน ถ้าเปิดให้มีการขายทางอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือปลาใหญ่กินปลาเล็ก พ่อค้ารายย่อย ท่านคิดหรือว่าเขาจะเข้าถึง ระบบซื้อขายทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ คิดหรือครับว่าเขาจะเข้าซื้อเข้าถึงแพลตฟอร์มต่างๆ ที่อยู่ในช่องออนไลน์ได้ ในที่สุดแล้วเศรษฐกิจ จากกระท่อมผลประโยชน์ของมันเนี่ยเราเชื่อว่ามันก็จะไปตกกับผู้ค้ารายใหญ่ ตลาดที่คุมระบบออนไลน์ คุมระบบการซื้อขายทางอิเล็กทรอนิกส์เขาจะกวาดไปเกลี้ยง และไอ้ที่ขายอยู่ข้างทาง ขายอยู่ตามรถพุ่มพวง ขายอยู่ตามตลาด ตามสี่แยก ตามตลาดเล็กๆย่อยๆเนี่ย เขาจะสู้ได้หรือไม่ เราเชื่อว่าสู้ไม่ได้ และเหตุผลประการถัดมาที่ กรรมาธิการมองแล้วว่ามีความสำคัญ ท่านเข้าไปใน Google ดูแล้วครับ เข้าเข้าไปดูในระบบการซื้อขายอิเล็กทรอนิกส์ อย่าลืมครับว่าการซื้อหรือการขายเนี่ยมาคู่กับการโฆษณาเสมอ เขาไม่บอกแล้วครับว่าขายอย่างเดียว เขาบอกขายแล้วเขาบอกสรรพคุณด้วย ปัญหาของระบบ ไอ ซี ที ปัญหาของระบบการซื้อขายในออนไลน์ที่เรามีอยู่มาตลอด คือข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือข้อมูลที่โฆษณาโอ้อวดเกินจริง ท่านไปดูครับพืชกอพืชขอเนี่ยรักษาได้ตั้งแต่เบาหวานความดัน โรคหัวใจ ช่องแคบ ช่องขออภัยช่องคลอดไม่ฟิตยังรักษาได้ด้วยนะครับ ถ้าไปดูเลยเอิกกระเลิก เป็นที่ดูแล้วเนี่ยเราเคยกรรมาธิการสาธารณสุขเคยพิจารณาเรื่องนี้มาหลายครั้ง ฟ้าทลายโจร รักษาโควิดได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อสามกล่องแถมหนึ่งกล่อง พืชต่างๆถั่งเช่าท่านไปดูครับโฆษณาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดผมไม่ไม่พูดมากไปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาคงจะดูแลเอง เรามองว่าการซื้อขายมันมากับการโฆษณาแน่นอน ชาวบ้านตาดำๆก็จะเป็นเหยื่อ ของการโฆษณาค้าขายทางอิเล็กทรอนิกส์ ไม่เพียงเท่านั้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้น มันจะทำให้มาตรการต่างๆที่เราวางเอาไว้ในเรื่องของการคุ้มครองสุขภาพคือมาตรายี่สิบสี่ครับห้ามขายในอายุเกินสิบแปดขออภัยห้ามขายอายุต่ำกว่าสิบแปดห้ามขายในสตรีมีครรภ์ให้นมบุตรหรือต่างๆที่รัฐมนตรีสาธารณสุขจะประกาศเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยในที่สุดก็เป็นหมันครับ ถ้าปล่อยให้ขายทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ยในที่สุดมันก็เป็นหมัน เพราะฉะนั้น ร่างเดิมจากรัฐบาลมาเนี่ย ที่บอกว่าห้ามขายทางอิเล็กทรอนิกส์ กรรมาธิการเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเสียงแตกในกรรมาธิการเลยไม่ต้องลงมติเลย เราเห็นชัดเจนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีความชัดเจนในเรื่องของการบังคับใช้และในขณะเดียวกันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องไปดูแล ประเด็นถัดมาท่านประธานครับ ขออภัยเอ่ยนามท่านคุณหมอเฉลิมชัยมุญยลีพันธ์ผมก็ชื่อเดียวกับท่านผมก็หนักใจในการที่จะตอบชี้แจงข้อนี้เหมือนกัน แต่ขออธิบายชี้แจงเท่าที่ ทำได้ในฐานะกรรมาธิการ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเรื่องการเล่ขายเนี่ยที่ท่านแปรยติเข้ามาครับเจ้าหน้าที่ช่วยขึ้นจอด้วยครับ เล่ขายในลักษณะจูงใจ ให้บริโภค ใบกระท่อม เราบอกแล้วว่าใบกระท่อมนี้หมายถึงน้ำต้มใบกระท่อมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น การว่าเล่ขาย คำว่าจูงใจเนี่ย เราถกกันยาวในกรรมาธิการ เร่ขายแปลว่าอะไร จูงใจแปลว่าอะไร และเอาเล่ขายกับจูงใจมาผสมกันอยู่ในอนุเดียวกันเนี่ย ความหมายมันคือยังไงกันแน่เอาให้ชัดเจนเอาให้การปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยสามารถกระทำได้ ถามกฤษฎีกา ให้ไปพลิกกฎหมายดูเลขขายมีไหมท่านบอกว่ามีมีอยู่ที่ไหนผมจำไม่ได้แล้วแต่มันก็ไม่ได้มีความชัดเจนในข้อกฎหมาย ทำได้อย่างเดียวคือเปิดพจนานุกรม พจนานุกรม ใช้คำว่าเล่เนี่ย การเปลี่ยนแปลงที่ไป เล่ขาย ละครเล่ หาบเล่ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเขาเล่ขายอย่างเดียวเนี่ย แต่เขาไม่ได้โฆษณาเขาไม่ได้จูงใจเนี่ยผิดไหม ตอบไม่ได้ครับกฎหมายที่เขียนเอาไว้ที่ร่างที่มาจากรัฐบาลเนี่ยเล่ขาย ในลักษณะ หรือร่างจากรัฐบาลมีคำว่าหรือด้วยนะครับ เล่ขายหรือในลักษณะจูงใจ คำว่าเล่ขาย ผมถามว่าวันนี้ขายอยู่ที่ถนนเส้นนี้จุดนี้ เย็นนี้ย้ายมาขายที่จุดนี้ พรุ่งนี้ข้ามฟากไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มะรืนนี้ขายตลาดหนึ่งอีกสามวันมาขายอีกตลาดหนึ่ง รถพุ่มพวงที่เขาขายย้ายที่หมู่บ้านจัดสรรต่างๆไปเรื่อยคือเล่ขายหรือเปล่า ถ้าตีความแล้วนั่นคือเล่ขายอ้าวแล้วผิดกฎหมายนี้ไหม มันก็มีคำถามมาว่า แล้วเขาจูงใจหรือเปล่า ก็คำถามอยู่ว่าเล่ขายหรือในลักษณะจูงใจน่ะ ใครจะเป็นผู้วินิจฉัยมันก็เป็นดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ ถ้าเขาบอกว่าขายใบกระท่อมห้าใบแถมหนึ่งใบ ขายน้ำต้มใบกระท่อมห้าขวดแถมหนึ่งขวด ในขณะเดียวกันครับคำจำกัดความของคำว่าขายในที่นี้เราหมายถึงจำหน่ายจ่ายแจกให้ ปรากฏว่าคำจำกัดความมีคำว่าให้ด้วยนะครับ ผมถามว่าชาวบ้านในวิถีชีวิตชุมชนเนี่ยเขาอยู่กันห้าคนเนี่ยเขาให้น้ำต้มใบกระท่อมน้ำชาใบกระท่อมให้ใบกระท่อม เพื่อนบ้านแล้วบอกมากินสิก่อนเราจะไปทำนาก่อนเราจะไปทำงานเนี่ยกินใบกระท่อมเคี้ยวใบกระท่อมแล้วมีเรี่ยวมีแรงนี่คือจูงใจไหม เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าการบังคับใช้หรือคำจำกัดความมันไม่ชัดเจน ผมหนักใจ ผมเป็นแพทย์ผมก็พยายามที่จะวินิจฉัยผมว่าผมตัวส่วนตัว ถ้าขายเล่ขายหรือขายกับที่ก็แล้วแต่ เชิญเลยครับพ่อแม่พี่น้องซื้อสิบใบแถมสามใบไม่ต้องเล่ครับอยู่กับที่เฉยๆนี่แหละ ซื้อน้ำต้มใบกระท่อมห้าขวดแถมหนึ่งขวดเอาไปแจกลูกแจกเมียที่บ้านอีกสองขวดเชิญเลยครับและพรุ่งนี้อย่าลืมมาซื้อ ถามว่ารับได้ไหม ผมก็รับไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากฎหมายเขียนแล้วเนี่ยต้องมีสภาพบังคับที่ชัดเจน กฤษฎีกาก็ตอบไม่ได้ ไม่ได้ชัดเจนไม่ใช่ตอบไม่ได้เลย ในขณะเดียวกันในกรรมาธิการเองเราก็ถกกันแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นถ้าเขียนไปเนี่ยเป็นภัยนะเป็นภัยยังไงครับ เราก็รู้อยู่ถ้าอะไรที่ไม่ชัดเจนมันเป็นช่องทางทำมาหารับประทานได้ ชาวบ้านจะเดือดร้อน แน่ๆครับชาวบ้านจะเดือดร้อนไอ้ที่เราบอกว่าจะให้เป็นประโยชน์กับชาวบ้านเขาเดือดร้อนแน่ๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่เรามีทางออก ทางออกคืออะไรครับทางออกคืออนุหก ที่เราเพิ่มเข้ามาที่บอกว่าขายในสถานที่โดยวิธีการหรือในลักษณะอื่นใด ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมประกาศกำหนด นี่แหละครับคือทางออก ขออภัยเอ่ยนามท่านวัลลภ ท่านบอกว่าเหมือนกวาด ท่านประธานครับ ในทางการแพทย์เราไม่กวาดนะครับ แต่ในทางการแพทย์เนี่ย อะไรถ้าไม่ชัดเจนเนี่ย เราเผื่อเอาไว้ รักษาโรคเนี่ยอย่าคิดว่าตำราเขียนไว้ว่าต้องยากอแล้วก็ยาขอเท่านั้นเราเผื่อผ่าตัดไว้ด้วย เราเผื่อยาคอยางอเอาไว้ด้วย เราไม่กวาดเราไม่ให้ยากอขอคองอหมดแล้วครับเราเผื่อเอาไว้ ในอนาคตบอกไม่ได้ครับว่าจะมีวิธีใดที่มันพิจิตรพิสดาร ในการขาย ในขณะเดียวกันเราบอกไม่ได้เลยครับตามมาตรา ยี่สิบสี่ ว่า จะมี บุคคลประเภทใดที่ไม่สมควรกินบริโภคใบกระท่อม ในสหรัฐอเมริกามีข้อมูลชัดเจนครับผู้ป่วยลมชัก ผู้ป่วยโรคหัวใจที่กินยาป้องกันลิ่มเลือดอุดตันแข็งตัวเนี่ย เขาบอกว่าห้ามกินใบกระท่อม มีข้อมูลชัดเจนครับในสหรัฐอเมริกา ห้ามขออภัย กินเบียร์ห้ากระป๋อง กินใบกระท่อมแค่ห้าหกใบ เข้าโรงพยาบาลครับเสียชีวิตในที่สุด วินิจฉัยสันนิษฐานว่าเป็นการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันยังบอกไม่ได้ณเวลานี้นาทีนี้บุคคลใดควรห้ามใช้สถานที่ใดควรห้ามขาย ในนี้มีอะไรครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีโรงพยาบาลไหมครับ ไม่มีครับโรงพยาบาลถ้าบอกว่า มีสถานที่ราชการ กระทรวงทบวงกรมต่างๆหรือไม่บอกไม่ได้แล้วครับมีพุทธมณฑลหรือไม่บอกไม่ได้แล้วครับมีอะไรต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้น สวนสนุกรวมรวมสวนน้ำด้วยหรือไม่ อื่นๆก็บอกไม่ได้อีกครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมดต่างๆเหล่านี้กรรมาธิการเราคิดไปแล้วว่า กฎหมายแต่ละฉบับ อย่าคิดนะครับว่าแก้แล้ว มันจะใช้ได้ทันที แก้ไม่แก้ไขไม่ได้ภายในหนึ่งเดือนสองเดือนหรือหนึ่งปีด้วยซ้ำอาจจะสองหรือสามปี พิษหรือโทษมันจะเกิดขึ้นแก่ประชาชนมากมายอย่างที่เราคาดไม่ถึงก็ได้เพราะฉะนั้นการใส่อนุหกเอาไว้ เราใส่ไว้ด้วยเหตุตรรกะดังกล่าวแล้ว แล้วเราก็ไม่ละเลย จึงไปใส่ไว้ใน ข้อสังเกตด้วยเหมือนกันว่า อยู่ดีๆนั่งคิดขึ้นมาได้พรุ่งนี้เช้าจะออกประกาศรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมหรือกระทรวงสาธารณสุขห้ามคนนี้กินห้ามคนนี้ใช้ ห้ามขายในที่ต่างๆเหล่านี้ มันไม่เหมาะสมผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้เพราะข้อสังเกตเราบอกไว้ว่าให้ นำ ผลการศึกษา การวิจัยเอกสารข้อมูลวิชาการในประเทศและต่างประเทศที่มีมาตรฐานเอามาศึกษาเอามาวิเคราะห์และเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ อยู่ดีๆจะใช้ขึ้นมาผมว่า มันก็เสียคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นต่างๆเหล่านี้ คิดรวมกันแล้วจึงออกมาเป็น อนุห้า อนุหก และในขณะเดียวกันร่างที่มาจากรัฐบาลนั้นมีเรื่องของการเล่ขายและ หรือการจูงใจ ให้บริโภคใบกระท่อม สิ่งที่ผมกล่าวมาเป็นเหตุผลที่ที่เราอธิบายได้ได้เพียงเท่านี้ท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องของทางสมาชิกท่านจะลงมติขอบคุณท่านประธานครับ